ประชาชนชาวนาเกลือได้ร่วมพิธีบวงสรวงประเพณีกองข้าวเมืองพัทยากันอย่างคึกคักนะคะ ขณะที่นายกเมืองพัทยามีการเปิดเผยในเรื่องของสงกรานต์ 2568 ก็คึกคักค่ะ ยอดจองโรงแรมทะลุ 90% คาดว่าสร้างรายได้หลายร้อยล้านบาทค่ะ ที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือจังหวัดชลบุรีนายปรเมศวร์งามพิเชษนายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีกองข้าวเมืองพัทยาประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการประชาชนชาวพัทยาและนาเกลือ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น ประเพณีกองข้าวนาเกลือหรือว่าที่รู้จักกันอีกหนึ่งชื่อว่างานกองข้าวพัทยานะคะถือเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีเก่าแก่ของชาวพัทยาและจังหวัดชลบุรีที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวและชุมชน โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีต่อเนื่องจากวันไหลพัทยาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนโรงเรียนศรีราชาได้จัดพิธีมุทิตาจิตรดน้ำขอพรคณาจารย์อาวุโสโรงเรียนศรีราชา โดยได้ร่วมส่งน้ำพระพุทธรูปและร่วมพิธีมุทิตาจิตรดน้ำขอพรคณาจารย์อาวุโสโรงเรียนศรีราชา ทั้งนี้ก็เพื่อให้ศิษย์เก่าได้แสดงมุทิตาจิตและลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้สร้างความรักและความสามัคคีของศิษย์เก่ารวมทั้งรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยไว้ด้วยค่ะ
ทางนี้นายปรเมศวร์งามพิเชษนายกเมืองพัทยานะคะได้เปิดเผยถึงภาพรวมของการจัดกิจกรรมสงกรานต์เมืองพัทยาปี 2568 ค่ะว่าในปีนี้มีการจัดงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 เมษายนโดยมีการเล่นน้ำสงกรานต์ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะโดยเฉพาะในวันที่ 18 ซึ่งเป็นวันไหลนาเกลือและวันที่ 19 ซึ่งเป็นวันไหลพัทยาก็ประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะต่างก็หลั่งไหลเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากโดยจากการสำรวจนั้นพบว่าโรงแรมในเขตเมืองพัทยามียอดจองห้องพักสูงถึงกว่า 90% ค่ะขณะที่พื้นที่จอมเทียนนั้นมียอดจองอยู่ที่ประมาณ 80% ทั้งนี้ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความคึกคักของภาคการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยผู้ประกอบการโรงแรมต่างรายงานนะคะว่ามีรายได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยลบจากเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่นข่าวดาราจีนถูกลักพาตัวไปพม่ารวมถึงแผ่นดินไหวในบางพื้นที่ที่ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนลดลงค่ะ ส่วนที่สนามฟุตบอลหัวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายอดุลศักดิ์รักสกุลสงสัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านช่องแสมสาร ต่างก็มาร่วมกันฟื้นฟู การแข่งขันฟุตบอลประเพณีท้องถิ่นช่องแสมสาร ในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2568 งานประเพณีของท้องถิ่นชาวบ้านช่องแสมสารที่เขาจัดต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยการแข่งขันเขาก็ไม่ได้แข่งกันแบบเอาแพ้เอาชนะกันนะคะ แต่แข่งขันเพื่อให้เกิดความสนุกสนานค่ะ คึกคักคึกครื้นกันไป เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีกัน ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายมาหลายปีค่ะ เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ความรักความสามัคคีอันดีงามของชุมชนช่องแสมสารให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ